ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคืนนี้ตัวไหนเด็ดบ้างไปดูกัน สปอยคู่วันนี้กับจอสปอยก่อนเตะประจำวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบหก นะฮะก็คืนนี้ก็จะโฟกัสไปทางด้านของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะก็คัดมาให้ด้วยกัน หก คู่นะก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางคืนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ต่อไปด้วยแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยฮะขัดสวนได้ไม่ว่ากันนะฮะก่อนอื่นก็ขอฝากครอบครัวสดชื่นของเราไว้ด้วยแล้วกันนะครับนะก็เป็น community ไลน์ที่ใหญ่ที่สุดนะมีสมาชิกมากกว่า สามหมื่น กว่าท่านนะฮะอยู่ในครอบครัวเดียวกันนะครับก็ใครที่สนใจเดี๋ยวจอจะให้ทางเข้าไว้ใต้คอมเมนต์นะก็ทักเข้ามาได้เลยครับไม่มีค่าใช้จ่ายฮะ ส่วนคู่แรกนะครับเราไปดูกันที่กลุ่ม C นะครับระหว่างนาโปลีจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของยูเนี่ยนเบอร์ลินนะครับนาโปลีแข่งสามนัดมีหกคะแนนโอกาสผ่านเข้ารอบสูงนะฮะเมื่อเทียบกับยูเนี่ยนเบอร์ลินที่แข่งสามนัดยังไม่ชนะใครเลยนะฮะแล้วก็โอกาสตกรอบเนี่ยก็สูงเช่นเดียวกันนะฮะซึ่งวันนี้ครับเป็นเกมในบ้านของนาโปลีครับโอกาสที่พวกเขาจะสามารถเก็บสามแต้มในบ้านของตัวเองได้ค่อนข้างมีความเป็นไปได้สูงเลยทีเดียวเมื่อเทียบกับผู้มาเยือนนะฮะที่ผลงานที่ผ่านมาพวกเขายังสะกดชัยไม่เจอเลยนะครับฉะนั้นแล้ววันนี้อยู่นาโปลีไปเลยครับโอกาสที่จะชนะมีสูงนะฮะก็คู่นี้ครับแนะนำไปที่นาโปลีนะฮะ ส่วนคู่ต่อไปนะครับเราไปดูกันที่กลุ่ม D นะฮะระหว่างโซเซดัดจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบนฟิก้านะครับซึ่งต้องบอกว่าโซเซดัดเนี่ยนะแข่งสามนัดชนะสองเสมอหนึ่งเนี่ยมีเจ็ดคะแนนนะฮะโอกาสที่จะผ่านเข้ารอบเนี่ยกับทางด้านของอินเตอร์มิลานเนี่ยค่อนข้างมีความเป็นไปได้สูงเลยนะครับส่วนทางด้านของเบนฟิก้าผู้มาเยือนนะแข่งสามนัดมีศูนย์คะแนนนะครับโอกาสที่จะตกรอบเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงนะครับซึ่งแน่นอนว่าวันนี้เนี่ยเป็นเกมในบ้านของเรอัลโซเซดัดนะครับซึ่งพวกเขาค่อนข้างได้เปรียบเลยทีเดียวนะครับเกมที่แล้วคู่นี้เจอกันมาเนี่ยในบ้านของเบนฟิก้าโซเซดัดก็เบียดชนะมาได้ หนึ่งศูนย์ นะครับชนะแล้ววันนี้โซเซดัดเล่นในบ้านโอกาสที่จะเบียดชนะมีสูงคู่นี้มองว่าโซเซดัดน่าจะเบียดชนะได้อย่างแน่นอนนะครับคู่นี้ขอแนะนำไปที่โซเซดัดนะครับนะแล้วก็คู่นี้ติดกำแพงสูงไปด้วยนะโอกาสที่จะมีประตูเกิดขึ้นได้ทั้งฝ่ายค่อนข้างมีความเป็นไปได้สูงนะ ส่วนคู่ต่อไปนะครับเราไปดูกันที่กลุ่ม A นะฮะระหว่างโคเปนเฮเกนวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะโอกาสที่จะผ่านเข้ารอบเนี่ยต้องบอกว่ายังมีเปิดกว้างทั้งคู่นะครับวันนี้เป็นเกมในบ้านของโคเปนเฮเกนนะครับซึ่งแน่นอนว่าวันนี้โคเปนเฮเกนเนี่ยเน้นรับรอสวนกลับอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเกมที่แล้วพวกเขาไปเยือนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะยันเสมอได้อยู่เหมือนกันนะครับส่วนทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับฟอร์มตอนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะฝากความหวังไม่ค่อยได้เลยนะฮะเรียกได้ว่าฝากผีฝากไข้ไม่ได้เลยนะเพราะว่าเอาอะไรแน่นอนกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้เลยทีเดียวนะครับโอกาสที่วันนี้พวกเขาจะโดนโคเปนเฮเกนยันเสมอในบ้านได้เนี่ยค่อนข้างมีความเป็นไปได้สูงฉะนั้นแล้วคู่นี้ขออยู่โคเปนเฮเกนไปเลยแล้วกันนะครับนะ ก็มองว่าโคเปนเฮเกนวันนี้น่าจะยันไหวฮะ ส่วนคู่ต่อไปนะครับเราไปดูกันที่กลุ่ม B นะฮะระหว่างอาร์เซนอลครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซบีย่านะครับซึ่งอาร์เซนอลแข่งสามนัดชนะสองแพ้หนึ่งนะมีหกคะแนนนะครับส่วนเซบีย่าเนี่ยแข่งสามนัดเสมอสองแพ้หนึ่งยังไม่ชนะใครเลยมีอยู่สองคะแนนนะครับซึ่งต้องบอกว่าโอกาสที่จะผ่านเข้ารอบตอนนี้เนี่ยนะยังเปิดกว้างอยู่นะครับสำหรับทางด้านของเซบีย่าเอง นะครับวันนี้มาเยือนอาร์เซนอลฮะโอกาสที่พวกเขาจะสามารถเก็บสามแต้มในบ้านของอาร์เซนอลได้เนี่ยค่อนข้างมีความเป็นไปได้ยากอยู่เหมือนกันนะเพราะอาร์เซนอลเวลาเล่นในบ้านเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งเมื่อเทียบฟอร์มกันแล้วเนี่ยนะเซบีย่าค่อนข้างมีปัญหาในเรื่องของเกมนอกบ้านนะที่ยังสะกดชัยไม่เจอเลยนะครับฉะนั้นแล้ววันนี้อยู่อาร์เซนอลดีกว่านะครับโอกาสที่จะชนะและลุ้นชนะขาดมีความเป็นไปได้สูงกว่านะครับแล้วก็คู่นี้ติดกำแพงสูงไปด้วยครับโอกาสที่จะมีประตูเกิดขึ้นได้สวยค่อนข้างมีความเป็นไปได้สูงเลยทีเดียวฮะ ส่วนคู่ต่อไปนะครับเราไปดูกันที่กลุ่ม D นะฮะระหว่างเรดบูลซาโบจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอินเตอร์มิลานนะฮะอินเตอร์มิลานครับแข่งสามนัดมีเจ็ดคะแนนโอกาสที่จะผ่านเข้ารอบมีความเป็นไปได้สูงเลยทีเดียวนะฮะส่วนทางด้านของเรดบูลซาบวกเนี่ยนะฮะแข่งสามนัดมีอยู่สามคะแนนโอกาสที่จะผ่านเข้ารอบและลงไปเล่นยูโรป้าเนี่ยก็ยังเปิดกว้างอยู่นะครับฉะนั้นแล้วทั้งคู่เนี่ยมองว่าโอกาสที่จะผลิตสกอร์ได้ทั้งสองฝ่ายค่อนข้างมีความเป็นไปได้เลยทีเดียวนะวันนี้เรดบูลซาโบได้เปรียบเล่นในบ้านด้วยแต่ถ้าเมื่อเทียบขุมกำลังกันแล้วเนี่ยก็ยังมองว่าทางด้านของอินเตอร์มิลานค่อนข้างเหนือกว่านะครับฉะนั้นแล้ววันนี้ถ้าเลือกผู้ชนะเนี่ยก็ยังคงมองทางด้านของอินเตอร์มิลานนะน่าจะเบียดชนะได้นะครับนะคู่นี้แนะนำไปที่กำแพงสูงด้วยแล้วกันนะครับโอกาสที่จะเปลี่ยนสกอร์เกินสามประตูค่อนข้างมีความเป็นไปได้เลยทีเดียวฮะ ส่วนคู่สุดท้ายนะครับปิดท้ายเราไปดูกันที่กลุ่ม B นะระหว่าง พี เอส วี ไฮโอเฟนจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลองส์นะฮะซึ่งกลุ่มนี้ต้องบอกว่าโอกาสที่จะผ่านเข้ารอบเนี่ยยังเปิดกว้างนะครับทางด้านของ พี เอส วี ไฮโอเฟนนะครับที่อยู่อันดับที่สี่นะครับมีอยู่สองคะแนนนะฮะส่วนทางด้านของลองส์นะฮะอยู่อันดับที่สองมีอยู่ห้าคะแนนนะครับก็ต้องบอกว่านี้มาเยือนเนี่ยโอกาสที่ พี เอส วี ไฮโอเฟนเนี่ยจะเบียดชนะมีสูงเลยทีเดียวนะเพราะว่าผลงานในบ้านของ พี เอส วี ไฮโอเฟนเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งเลยทีเดียวนะครับเมื่อเทียบกับลองส์นะที่เวลาออกไปเล่นนอกบ้านเนี่ยค่อนข้างมีปัญหานะครับนะที่ก็ยังฝากความหวังไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะครับนะฉะนั้นแล้ววันนี้อยู่เจ้าบ้าน พี เอส วี โอกาสที่จะเบียดชนะมีสูงนะฮะแล้วก็ทั้งคู่มีโอกาสที่จะผลิตสกอร์ได้ทั้งสองฝ่ายนะครับนะก็มีความเป็นไปได้เลยทีเดียวฉะนั้นแล้ววันนี้อยู่เจ้าบ้าน พี เอส วี ครับน่าจะเบียดชนะได้อย่างแน่นอนฮะ ส่วนที่โครงการสามวันนี้นะครับตัวแรกนะครับขอแนะนำไปที่บาเยิร์นมิวนิกฮะ ไปที่ต่อได้เลยครับ ส่วนที่ส่วนตัวที่สองนะฮะไปกันที่โซเซดัดฮะ ไปที่ต่อได้เลยครับ ส่วนตัวสุดท้ายครับขอแนะนำไปที่ โอ ซี เยกฮะ คู่นี้แนะนำรองนะฮะ ก็จบกันไปนะครับสำหรับแนวทางวันนี้นะครับย้ำว่าตรงนี้เป็นเพียงแค่แนวทางที่เหลืออยู่ที่ท่านตัดสินใจนะครับนะก็ขัดสวนได้ไม่ว่ากันครับแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในกลุ่มนะครับนะยังมีชุดโครงการสวยรอให้อีกเพียบนะครับสำหรับคืนนี้ขอทุกท่านรุมบอลมีความสุขครับเฮงรวยๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ